บางหนึ่งแม่นบ่ ที่กำลังปั่นมานี่แม่นบ่นี่
สิบ่แม่นอยู่บ่
แม่นบ่เหรออุ้ยแม่นอีหลีแม่นอีหลี
แม่นแม่นอีหลีแม่นอีหลี
แม่นอีหลีเดี๋ยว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 สิพา ไอ้เอ็ดเล่า เอาเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว จะฟ้าไป
จอดจังก่อนจอดโฮมก่อนพอ้
โอ จอดห้อมกันจอดห้อมจังกันบาทนี่นะ เดี๋ยวสิพาออกคลิปบาทนี่ <laughs> เดี๋ยวสิพาออกคลิปเดี๋ยวได้เขาว่าพี่ก็รถมาหลายเร็วเร็ว เขาว่าพี่ก่อนพี่เขาว่าพี่เขาว่าพี่
เขามาก่อนพอเขามาก่อน
โอ้ย เนาะ เออนี่นะรถ มาทางหลังเขาสิมาต่ำดากเขาดิเดี๋ยวเขาว่าพี่พ่อครับเดี๋ยวเขามา
ยับเข้ามาอีกนะพ่อเข้ามาอีกยับเข้ามา
มาโยเข้ามาเออเดี๋ยวถ้าเราจุงไปกัน
อืม
เออเอาจูงเข้ามาจูงเข้ามาไม่หยังเนี่ยอยู่น้ำรถน้ำล่ามูนี่
อืมเอา
ฮะ ฮะ
เอาฮะนี่เอาละเอา
เดี๋ยวจอดเอาละแม่นหยังเนี่ยน้ำรถน้ำล่ามูนี่ ฮะ แม่นหยังเนี่ยอยู่นี่ มา ทำแบบปีตัวนี้ ห้อยอ่านพับยางโอ้ยมาแต่ใส่พอมาแต่ใส่ มาแต่ใส่
มาไป ตอนเดียวไปพุ่นมาที่ไปที่ไปที่
ไป เนี่ย
มาตามอำเภอเพ็ญบ่ค่ะ
มาตั้งแต่ใส่มาตั้งแต่บ้านแดงบ่ บ้านแดงแล้วก็ไปค้อนเรียบ อ้อมมาทั้งผีตี อ้อมมา ไปหยังแต่ละเมื่อปั่นรถวนไปวนมาอยู่นี่ไปอีหยังเนี่ยไป
ไปแล้วบ่ไป
ฮะ
รู้จัก
ยักสิไปหยังว่าที่เนี่ยไป เดี๋ยวเด้อ ให้ถามจักบาทเนี่ยเด้อบัดนี้เด้อ สิถามเลข ข้าเจ้าคือว่าพอใหญ่อันเราปันสำล้อไปอันข้าเจ้าบอกเลขข้าเจ้าถือว่าซั่นงวดวังหนึ่งว่าซั่นได้บอกข้าเจ้าอยู่บ่งวดวังหนึ่ง นะ ข้าเจ้าบอกนั่นอยู่บ่ นะ
เอาเพิ่นสินั่ง
เอาอันใช้นี่ไม่แนวเขียนมาเอาแนวเขียนมาบ่นี่
มี
ให้เราเขียนให้ เออหาแนวเขียนก่อนโอ้ใจเย็นนั่งก่อนดีพอเอ้ย
ว่างตั้งเอาเพิ่น้พานั่งแล้วเอา
โอ ยเนาะเบิ่งเนี่ยเบิ่งเกิบด้วยบ่
เออ
ก็ได้มัดไว้จังซั่นมันหลุดบ่ยามปั่น
ก็ว่าสิเบิ่งเกิบเล่านั่นแหละเบิ่งเกิบแล้วนะคือ
ฮะ
เอา โอ้เขาสิบ่ได้ขายที่พอก็เกิดเป็นแนวนี้
<laughs>
สร้างเอาเองมันบ่เกิดก็ได้นี่ โอ
ไป้ซื้อเอาเด้อเดี๋ยวจะให้เงินไว้ซื้อเด้อไปซื้อเอาเด้อมันมีหลายคู่อยู่นี่
บ่มีบ่มี
เออ
บ่มี
ซื้อเป็นบ่เหรอพ่อเกิบ
เราซื้อเปลี่ยนอยู่
บ่โอ้ซื้อเป็นอยู่ติ
นั่งอยู่นั่งกินเราขี่รถไกลไปไกลมาเราก็ซื้อเปลี่ยนดิ
โอ้บ่โอ้ว่ามันเอาซื้อบ่เป็น
วันนี้เอา3ตัวล่างเอา3ตัวบนกับ2ตัวล่างเด้อพอเด้อเขียนให้ได้เด้อ บัดนี้กำลังสิไปไสหม่องนี่บัดสิไปนี่ สิ ไปไสล่ะ
เนี่ย
อีหยังน่ะ
ไปเนี่ยคือไปใส่
ไปนี่ไปไสพอ
ไปค่อยไป ไม่
ฮะ
บ้าน
ไปบ้านไหน สิไปบ้านไหนพอ
ไปทางนี้ไปที่
บ่ ย่อมกินข้าวกินน้ำมันอยู่จังไหนกินจังไหนบ้านนี้ ฮะ
อยู่จังซี่แล้ว
อยู่จังซี่ล่ะติ รถบ่หัวยักเทียบ่ไปปั่นไปนี่ท่านมีหัวยักเทียบ่ผู้ใดปาให้จังได บ่หัวป๊าดรถก็คือมาดีคักเนี่ยแต่คือค้ำคือคูนแต่รถก็ได้เนาะ เป็นตาเงินเอาเขียนเลขให้เนี่ยพ่อขอเลขเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วพ่อ ให้ลูกถามเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วพ่อน่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
กำลังนับอยู่
นับกันเด้อ เท่าไหร่เอา ไหน เอานับดูพ่อ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
60 กว่า
60 กว่า โอ้60 กว่าปีแล้วบัดนี้
อมหยังพ่ออยู่ในปากน่ะเคี้ยวหมากบ่
ผมยังไว้
บ่ได้อมลูกแก้วตัวแม่นบ่พ่อ
เอาใส่ยี่ห้อดาวเทียมแม่นว่าเอาอันนี้ไปซื้อเอาเด้อนี่เงินนี่เอาให้นี่เด้อไปซื้อเอาเอานี่เอา เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ ไปซื้อเอาไปซื้อเกือบซื้อหยังน่ะซื้อเอา มักคู่งามปานใดนี่ล่ะ
ใส่ดีๆนี่ล่ะมัน
กล้องน้ำ โอ้ยสภาพเกือบน้อยพอเอ้ยเจ้าก็ได้ ก็คือว่าล่ะ ย้อนว่าบ่มีล่ะแม่นหยังอยู่ข้อมีพระดีๆบ่มาปั่นลูกปั่นหลานในเปียงอยู่ข้อคือหลายแท้คันมีพระดีๆก็ว่าปั่นลูกปั่นหลานในเปียง ฮะ ของโอ้ของเต็มข้อแล้วเลยของดี ฮะบัดนี้มาเอาเลขบัดนี้ เบิ่งเด้อเบิ่งเลขก่อนบัด เอาเขียนรูปบัด เบิ่งเลขก่อนเอา คักๆเด้อพอเด้อ นี่ครับกำลังเขียน กำลังบรรจงเขียน
โอ้คือตัวงามแต่เนาะบาทนี่
โอ้บรรจงเขียนดียังไงบัดเนาะ เอาใจเย็นๆครับผม
เขียนงามขนาด
งามเอา3ตัวเด้อพอ3ตัวบนครับ2ตัวล่างเด้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับพี่น้องให้เพิ่นเขียนแล้วกัน อันนี้คอยก็งงคือกันตัวยัง เอาเขียนดีๆพ่อเขียนดีๆเด้อ เอา
โอ้ เอาเขียนตัวใหญ่ๆพอ
โอ้เราเขียนตัวใหญ่ๆ
โอ้
เขียนเริ่มต้น
งามขนาด
เขียนเริ่มต้น
ผู้เฒ่าตะเกาเขียนเบียงซ้ายที่ก็เขียนงามแต่ดีเนาะ
เราเขียนยังไงยันเท่าเดียวบ่เห็นตัวน้อยๆเอาสามตัวพ่อสามตัวบน สามตัวบนกับสองตัวล่างเด้อพอเด้อ ใจเย็นครับพี่น้องครับผม รอสักครู่ครับผมเรากำลัง นั่งวิเคราะห์สำคัญว่าสิเขียนตัวใดเนาะว่าซั่น ถามเพิ่นคักๆโลดถามผู้หม้อคักโลด ว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ชัยพี่น้อง FC เฮาตัวใด ตัวจีนนี่เด่น ยอดตัวจีน มัน เอาเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งดอกครับพี่น้องเด้อเพิ่นเขียนตัวน้อย นั่น เอา เดี๋ยว
แม่นหยังเนาะก็สิอ่านออกเนาะ
ซูมมาทางผีก่อนเด้อบาดนี้พอเอ้ย
อืม อืม
บุญพารวยสิอ่านออกบ่เนาะบาดนี้ เขียนงามอยู่ดิหั่นตัวน้อย
เว้ยสิเหลียบ่เนาะ
ภาษาหยังเนาะนี่พอเอ้ยภาษาญี่ปุ่นบ่
ภาษาหยังพอ
เกาหลี
หึเกาหลี
อ๋อ
ภาษาเกาหลีโอ้บัดไดแท้มันภาษาเกาหลีขอเดียวเบิ่งอยู่ตั้งโดน
อ่านวางใดล่ะพ่อเอ้ย
เอาบัดนี้เอาละภาษาบัดนี้พอเอาเขียนเลขบัดนี้พอเขียนเลข
เดี๋ยว เดี๋ยว
ภาษาเอาละภาษาหั่น นั่นเห็นบ่
สองตัวหรือสามตัวเนาะบัดนี้เบิ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวเรากำลังสิเขียนให้
เธอกำลังเขียน
เห็นชัดบ่น้อ FC เอ้ยบาดนี้
โอ้เราเขียนเลขให้แล้วเรากลับให้สุดโตความนี้
อืม
เราเขียนไปเขียนกลับมีเท่านี้บ่พอ สามตัวมีบ่ สามตัวนะมีบ่หรือมีจังซี่
อืม
สามตัวบ่มีมีจังซี่บ่พ่อบ่
อืม
อ้าวจังซี่ก็เอาตัวแต่ว่าเกาหลีนี่บ่เป็นเลขหรอกติ
อืม
อ้าว
จังไหนก็เขียนภาษาเกาหลีเป็น
อ่านวางไดพออ่านสู่ฟังดู อยากได้ยิน หา FC เฮาถาม
เออว่า เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอามาสั่นมาเอาบัดนี้ ขอบคุณที่พ่อหลายๆสั่นนะเบิ่งเดี๋ยวสิเอาโชว์ให้ FC เบิ่งเนาะพ่อเนาะเบิ่งเดี๋ยวผมลูกเอาโชว์ให้ FC เบิ่งว่าพ่อสิไปไสบัดนี้เอาไปรถเด้อบัดนี้เด้อปั่นจักรยานไปค่อยไปโอ้เพิ่นสินั่งเบิ่งเฮา เอานี่เอา พี่น้องครับกันเพิ่นก็ให้เลขมาสองหางนะครับผม เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งบัดนี้ เฮาก็สิได้รู้ว่าเป็นอีหยังกันแน่แต่นี้แอดก็ยังงงอยู่นี่ แอดก็ยังงงๆอยู่นี่มันคืออีหยังกันแน่ตอนนี้เด่น งวดวังหนึ่งเพิ่นให้ไทบ้านเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่ปั่นจักรยาน ปั่นซาเล้งอะนะ มาบอกเลขคนถือสามตัวว่าซั่น ก็พอดี ถือว่าเป็นโอกาสดีขี่รถผ่านมาตั้งแต่ไปวัดป่าจอมศรีมากับมาพ่อเล่าพอดี
นะครับ
ครับ
อืม เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยบอกว่าโอ้ยสุดยอดเลย แต่มีเลขอยู่สองหางเพิ่นให้ก็ได้
จ้า
ครับผมมี
เนาะ
5885เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นกลับให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แล้วก็มี14แล้วก็41ครับผม ส่วนอันมาย่อมมาย่อยหันจักแม่นหยังดอกบ่ฮู้นำดอกพี่น้อง
มันอ่านวางไหนพออ่านให้ฟังแหน่
มันแปลว่าจั่งใดครับ ฮะ
บ่ บ่
บ่ออก
คือเขียนเป็นอยู่พอ
บ่
ฮะ
嗯嗯，这你怎么写呢？
ฮะ
这什么不这不我光工钱啊？
ฮะ
เนี่ย
เดี๋ยว
我ว่า这见个我，
ฮะ
坏了坏了，
โอ้ยเราเว้าอยู่นี่บางนึงนี่เว้าดู
เอาเว้าให้ฟังดูอ่านใหม่ดูพอ
มันแม่นแล้วนี่แม่นแล้วเอา
แม่นแล้วแม่นแล้วอ่านเอา
เอา
อ่านให้เพิ่นฟังดู
เว้าให้ฟังแหน่เว้าให้แห้งพอ
เว้าฟัง เว้าแห้งๆแล้ว
เอาเว้าแห้งดูว่า
เชี่ยชัวชัวอีหยังก็ได้ยินว่าจังซั่นล่ะ
โอ้ยเนาะเราเว้าบ่ดังเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเว้าคอย
โอ้แปลว่าเขียนเป็นอ่านเป็นพร้อม
เราเว้าค่อย
เอออ่านเป็น
ป๊า ดความสามารถบ่ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาตัวเลขตัวเบอร์เฮาก็ได้แล้วเรียบร้อยเนาะ
จ้ะ
บัดนี้เฮาก็เอาซ้ำนี่ตัวเนาะ
อืม
เอาซ้ำนี่
เอาบัดนี้กวนนี้พ่อซ้ำนี่เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
ครับผมโอ้ย
จ้า
สาธ
สาธุสาธุพ่อคุรับขอบคุณ
พ่อเอ้ย
ถือกเนาะพ่อเนาะนี่เนาะถือกโป๊ะเลยเนาะ
พ่อเลย
ใส่ฟู
โอ้ถือกโป๊ะ
โอ
ได้โปรได้โปรแล้วว่า
้
โอ้ได้
ได้โปะเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมมาก ยกมือนี่ ยกมือด้วยพ่อยกมือนี่โปรด้วยสุดยอดด้วย
เอาเยี่ยมหนูเห็นเยี่ยมหนูพ่อ
เอาเฮ็ดดู
เยี่ยม เอา
โอ
สองอันเนาะ
้
<laughs>